สวัสดีครับ ผมวิศาล จันทร์สิทธิพงศ์จาก Orchid Job นะครับ หรือจะเรียกพี่เตียนก็ได้นะ หรือจะเรียกพี่วิศาลก็ได้ เอาที่พี่ๆน้องๆเพื่อนๆสะดวกสบายแล้วกันนะครับ อยากจะเรียกไงก็เรียกไป วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องหนึ่งสำคัญมากสำหรับเด็กจบใหม่นะ สังเกตหลายๆครั้งที่จะมีปัญหาเรื่องการรับสมัครพนักงานเนี่ย เขาจะระบุเสมอว่าต้องมีประสบการณ์อย่างน้อย1ปี คำถามคือ เด็กจบใหม่ไม่เคยทำงานแล้วเขาจะมีประสบการณ์อย่างน้อย1ปีได้อย่างไร งั้นแปลว่าเขาเสียโอกาสในการที่จะได้รับงานนี้ถูกไหม คำถามหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กจบใหม่ที่ไม่เคยมีประสบการณ์เลยเนี่ยกับคนที่มีประสบการณ์ทำงานมาแล้ว1ปี2ปีเนี่ย ถามว่า ความสามารถเขาแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญแค่ไหน คำถามที่สำคัญคำถามหนึ่งที่พี่อยากจะชวนคุยก็คือว่า จบใหม่กับทำงานไปแล้ว1ปีเนี่ย เขาเก่งกว่ากันแค่ไหน หรือใกล้เคียงกันหรือต่างกันขนาดนี้หรือห่างกันขนาดนี้ ซึ่งในความคิดของพี่หรือความคิดของผมเนี่ยนะผมมองว่า ถ้าระบบบริษัทดีจริงแล้วก็การเทรนนิ่งของบริษัทเนี่ยดีจริงเนี่ย ประสบการณ์ทำงาน1ปีในบริษัทนั้นเนี่ยน่าจะสร้างความแตกต่างได้อย่างเห็นได้ชัดเจนและมีนัยสำคัญเทียบกับเด็กที่ไม่เคยจบใหม่ แต่ถ้าเด็กคนนั้นเข้าไปอยู่ในองค์กรที่ระบบงานก็ยังไม่ดีเรียบร้อย ระบบการ training ก็ไม่ได้จริงจังหรือไม่ได้มีโปรแกรม training ที่เป็นเรื่องเป็นราว ผมก็มองว่าประสบการณ์ทำงาน1ปีกับเด็กจบใหม่ไม่น่าจะมีอะไรแตกต่างกันมาก แล้วเราจำเป็นจะต้องเขียนไหมว่า ต้องมีประสบการณ์ทำงานอย่างน้อย1ปี มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ข้อดีก็คงต้องแล้วแต่ทางคนที่คนเขียนไปนะครับว่าประสบการณ์1ปีของเขาเนี่ยเขาคิดว่าข้อดีคืออะไรแต่ในมุมของผมนะ ผมมองว่า เป็นผมผมจะไม่เขียนเรื่องประสบการณ์อย่างน้อย1ปีเพราะว่าถ้าประสบการณ์อย่างน้อย3ปีขึ้นไปควรจะเขียนแต่ถ้า1ปีเนี่ยอย่าไปเขียนเลยครับเขียนว่าไม่มีประสบการณ์ก็สามารถสมัครได้ถามว่าทำไม ก็ ยกตัวอย่างตัวผมแล้วกัน33ปีที่แล้วผมจบใหม่ก็คือคนที่ไม่มีประสบการณ์ทำงานเหมือนกัน ก็ต้องไปเริ่มงานใหม่วันแรกงานแรกผ่านไป1ปีถึงจะเรียกได้ว่ามีประสบการณ์ทำงานหรือ ทุกครั้งที่ผมเปลี่ยนงานมาตลอดชีวิตเนี่ย ไม่เคยมีงานไหนที่ผมกลับไปทำในธุรกิจเดียวกัน อย่างเช่นธุรกิจแรกที่ผมทำเนี่ยมันก็คือธุรกิจก่อสร้างเป็นวิศวกรควบคุมงานก่อสร้างของซีโนไทยอยู่หลายปี หลังจากนั้นผมก็ไปเป็น Sales Engineer หลังจากนั้นก็ไปเป็น HR หลังจากนั้นก็ไปเป็น GM หลังจากนั้นก็ไปเป็น Sales ไม่เคยมีธุรกิจไหนที่เป็นธุรกิจซ้ำเดิมเลยคำถามคืออย่างนี้จะถือว่าผมเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์ในธุรกิจที่กำลังจะไปสมัครงานหรือไม่ทั้งที่อาจจะทำงานมาแล้ว10ปี20ปี30ปีนะครับ ดังนั้นเด็กจบใหม่นะครับ ผมว่านะ ถ้าเขาเป็นเพชรเนี่ย แล้วเราไปใส่คำว่าประสบการณ์อย่างน้อย 1 ปี แล้วเขาไม่สามารถสมัครงานได้ หรือเราไม่รับเข้ามาสัมภาษณ์งานเนี่ย เราอาจจะสูญเสียบุคลากรที่จะเข้ามา แล้วหลังจากนี้ 1 ปี 2 ปีขึ้นไปเนี่ยเขาจะเป็นเพชรของเรา หรือเขาจะเป็น star ที่จะทำให้บริษัทเติบโต และเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าคุณประโยชน์กับบริษัทจริงจัง ในขณะเดียวกันเนี่ย เราไปรับคนที่มีประสบการณ์ทำงานแล้ว 1 ปีเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่ใช่ the right person ไม่ใช่เพชรไม่ใช่ star ของเราเนี่ย แล้วเรารับเข้ามา แต่เราไม่เปิดโอกาสให้เด็กที่จบใหม่ที่ขาดประสบการณ์ทำงานเนี่ยมาเข้ามาแทนเนี่ย เราอาจจะสูญเสียโอกาสที่จะได้พนักงานดีๆ เข้ามาอยู่ในองค์กรของเรา แต่เขากลับจะไปอยู่ในองค์กรอื่น ดังนั้นผมเลยคิดว่านะครับ ส่วนตัวนะครับไม่บอกว่าถูกต้องหรือผิด แต่ผมจะไม่เขียนประสบการณ์ 1 ปีเด็ดขาด ถ้าเอาแค่ประสบการณ์ 1 ปี ผมจะเขียนเลยว่าไม่ต้องมีประสบการณ์จบใหม่ก็ยินดีรับ เพราะพวกเราทุกคนเนี่ยที่ไปเขียนว่าประสบการณ์ทำงานอย่างน้อย 1 ปีเนี่ยเราคงลืมไปแล้วว่าวันที่เราจบใหม่ เราก็คือเด็กที่ไม่มีประสบการณ์ทำงานเลย แม้แต่วินาทีเดียว แล้วเราได้รับโอกาสแรกในการทำงานบริษัทแรก เราถึงเริ่มเป็นคนที่มีประสบการณ์ 1 ปี 2 ปี 5 ปี 10 ปี 20 ปีสำหรับเด็กจบใหม่นะครับ อย่าไปท้อใจ ถ้าหากว่าเจอองค์กรที่เขาเขียนประสบการณ์ทำงานอย่างน้อย 1 ปี ก็ลองสมัครไปดู เพราะเบื่อบางทีเนี่ยเขาอาจจะลองพิจารณาเราก็ได้ ถ้าคุณสมบัติเราน่าสนใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ Orchid Job นะ หางานให้ก็ส่งเรซูเม่มาที่ Orchid Job ได้นะครับ เราจะช่วยหางานให้ แม้ว่าท่านจะไม่เคยมีประสบการณ์ทำงานเลยแม้แต่ปีเดียว ก็ไม่มีปัญหานะครับ เราจะช่วยหางานให้ท่านได้ อย่าท้อนะครับน้องๆ ประสบการณ์ทำงาน 0 ปีหรือ 1 ปี ในมุมมองของพี่ส่วนตัวนะครับ nothing is different ไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลยนะครับ โอเค ขอให้โชคดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ